ก็มีข้อดีคือกันนะเนาะ การที่เราเด็ดใบมันออกบ้าง ก็จะทำให้เราเห็นลูกมันง่ายขึ้นเนาะ จ้ะ อันนี้ก็มันไม่สมบูรณ์เราก็เด็ดทิ้งไป อันนี้ไว้ให้มันใหญ่ เอาไว้ไปจิ้มเนาะ นี่มะเขือนะ ถ้าเราอยากให้มันแตกกิ่งดีเนาะ เราก็เด็ดยอดมันออกเนาะ เด็ดยอดมันออก เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งแตกก้านดีเลยเด้อ นี่ดูพุ่มนี้ด้วย พุ่มนี้ก็หนาหนาเนาะ พุ่มนี้ก็หนาหนา ก็เด็ดออก เด็ดใบออกเลย ใบล่างมัน จะทำให้ต้นมันโล่งนะคะ ตอนแรกก็เบี้ยไว้บ่อยเนาะ มาใส่สองต้นไหนไหนเรามันแข่งกันงามเลยทีนี้เนาะ จ้ะ นู่น ยังรอลิใบออกอีกหลายอันอยู่เด้อจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเข้าสวนตอนเย็นๆนะจ๊ะ จ้า คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะจ๊ะ